ช่างฝีมือแอร์รถยนต์ บริการซ่อมแอร์รถยนต์ รับเปลี่ยนหม้อน้ำ โดยช่างผู้มีความชำนาญ ประสบการณ์สูง รับซ่อมแก้ไขดัดแปลงแอร์รถยนต์ทุกชนิด แอร์รถยนต์เย็นไม่ดี มีปัญหา เชิญมาที่นี่ครับ ครับ ครับ ครับ
สวัสดีครับ FC ทุกท่าน และลูกศิษย์ลูกหาทุกคน 1 ปีผ่านไปไวเหมือนโกหกนะครับ 1 ปีที่ผมออกจากงานมาอยู่ตรงนี้นะครับ ก็มีคอมเมนต์หนึ่งถามผมมาว่า ทำไมถึงออกจากงาน วันนี้ผมก็จะมาตอบคอมเมนต์นั้นให้นะครับ ทำไมถึงออกจากงาน ชีวิตคนเรามันก็ไปตามโชคชะตาราศีของเรานะครับ ไปตามดวง ไปตามความคิด ไปตามพรหมลิขิต ฟ้าลิขิตนะครับ ผมก็ไม่อยากไปโทษอะไร ทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่ที่กระดวงของเรานะครับ สาเหตุที่ออกจากงาน ก็เพราะว่า เถ้าแก่เขาบอกให้ผมลาออก ก็ขอย้อนกลับไปเมื่อเดือนเมษายน 2566 นะครับ มีอยู่วันหนึ่ง เถ้าแก่เขาเรียกผมไปคุยด้วยนะครับ มันเป็นช่วงเช้าประมาณ 8 โมงหน่อยๆเนี่ย ประมาณ 8 โมง 9 โมงนี่แหละครับ ช่วงเช้ายังไม่มีงานนะครับ เขาบอกมาคุยกันหน่อย มาคุยกันหน่อยสิ ร่างกายเป็นยังไงบ้าง ผมเข้าไป เขาก็ถามว่า เป็นไงร่างกายไหวไหม ถ้าร่างกายไม่ไหวก็ลาออกไปเลยนะ อย่ามาตายที่นี่ไปตายที่อื่นเลยอะไรอย่างงี้เขาก็พูดอย่างเงี้ยเขาบอกอย่างเงี้ยผมเงี้ย ผมฟังแล้วก็อะไรเนี่ย ผมฟังแล้วก็งงเลย งงว่างง ทำไมเขาถึง พูด แบบนี้ออกมา ทั้งที่เราอยู่กันมาเป็นสิบสิบปีนะครับ ทำไมเขามากล้าพูดคำนี้กับผมผมก็งง ผมไม่ทำอะไรผิดผมทำอะไรผิด จริงๆผมอะร่างกายผม มันไม่ แข็งแรงหรือว่าป่วยผมป่วยมาครั้งหนึ่งนะครับเขาก็รู้ว่าผมป่วยอยู่นะครับ แต่ป่วยผมก็ทำงานผมได้ ไม่ใช่ว่าผมทำงานไม่ได้ผมก็ทำงานได้ผมทำงานมา ผมเข้าอยู่กับเขานี่ตั้งแต่ปี47 47 48 49 50อยู่ได้ 3-4 ปี4 ปีนี่ผมก็มาป่วย ครับจะป่วยด้วยเหตุอะไรนะก็ค่อย เดี๋ยวก็พูดให้ฟังทีหลังครับเอา เรื่อง ออกจากงานก่อน เอาสาเหตุที่ออกจากงานก่อน คือผมมีร่างกายสุขภาพร่างกายที่ไม่แข็งแรงเพราะว่าคือป่วย ป่วยตั้งแต่ปี50ผมก็นึกว่าเขาจะ สอบถามเรื่องสุขภาพร่างกายผม ดีไหมนะเพราะว่าผมก็รู้ว่าผม ป่วยร่างกายไม่ค่อยเต็มร้อยเท่าไหร่ ผมนึกว่าเขาจะหวังดีกับตัวผมแต่ที่ไหนได้เขาเข้ามาเขาบอกให้ผม ร่างกายไม่ไหวก็ลาออกไปเลยนะอย่ามาตายที่นี่นะโอ้โห ฟังแล้วมันรู้สึก ไม่ดีนะครับ ผมออกจากงานก็มาอยู่ที่นี่ ออกมาใหม่นี่ เครียดเครียดครับเครียดเครียดออกมาใหม่นี่เครียดเพราะว่าอะไรเครียด ภาระค่าใช้จ่ายเราก็ยังมีอยู่ แล้วออกจากงานมาเนี่ยเราจะทำยังไง แต่โชคดีผมมาทำตรงนี้ไว้ครับ ผมทำที่จอดรถไว้ พอที่จะ รับซ่อมแอร์ได้นะครับผมก็ทำตรงนี้ไว้ แต่ผมทำไม่ นานแล้วล่ะครับทำไม่นานแล้วล่ะ เดิมๆก็เป็นที่จอดรถของผมแหละ เดิมมีเป็นที่จอดรถของผม ก็จะมี FC เข้ามาหาผมอยู่ เรื่อยๆนะครับ ตอนที่ผมทำงานประจำอยู่ก็มี FC เข้ามาหาผมอยู่เรื่อยๆนะครับ มาให้ผมแก้ไขปัญหาแอร์รถยนต์ให้ นะครับ นะคือโชคดีที่ผม ทำในตรงนี้ไว้นะครับ ผมไปเทพื้นเทปูนเทอะไร ไว้นะครับ ผมถึง ออกมาอยู่ตรงนี้ก่อน ออกมาเสี่ยงดวงเสี่ยงดวง ถ้าอยู่ไปเขาก็จะ ข่มเหงน้ำใจเราแบบนี้ครับผมก็ไม่ชอบนะครับเพราะว่าผมไม่ได้เป็น คนที่ด้อยปัญญา นะครับ ผมเป็นคนมีปัญญามีสมองมีความคิดนะครับ อยู่ตรงนั้นเหมือนกับถ้าเราอยู่ตรงนั้นแล้วก็เหมือนกับคนด้อยปัญญา ไม่มี คุณค่า เลยครับ เมื่อเขาไม่เห็นค่าเราไม่เห็นเมื่อเขาไม่เห็นคุณค่าของเราที่เราทำมาเนี่ย เราจะไป ทนอยู่ทำไม ออกมา ดีกว่ามาเสี่ยงดวงดีกว่าผมไม่เคย นี่นะ งานนี้ผมทำได้เต็มที่ ทุ่มเท ยิ่งใหญ่แล้วผมก็เคยทำงานมาไม่ใช่เฉพาะที่นี่ที่เดียวผมทำงานมาในกรุงเทพนี่เป็นสิบสิบที่นะครับ นับได้อาจจะเป็น10นะครับ หลายที่ ผมไปทำ ก็จะเป็นบริษัท นะครับ ร้านใหญ่ อีกร้านหนึ่งก็แบบร้านแรกๆที่ผมเข้าไปอยู่เนี่ยก็คือ มหานครแอนด์ซาวด์ปี 2530 นะครับ ประมาณนั้นนะปี 2530 ตอนนั้นนะอยู่ที่มหานครแอนด์ซาวด์ แต่ตอนนี้ก็ หยุดกิจการไปแล้วครับที่ผมไป ครั้งล่าสุดไปดูแล้วก็หยุดกิจการไป นานไปแล้วครับ ที่นั่นผมอยู่ที่นั่นอ่ะ เริ่มแรกของการเป็นช่าง แอร์อยู่ที่มหานครแอนด์ซาวด์ จากนั้นก็ไป อยู่ที่แถว รัชดา เดอะกาลาดนะครับเมื่อก่อนเป็นเดอะกาลาด นะครับ เป็นก่อนนี้เป็นห้างโรบินสันตอนนี้เป็นห้างอื่นแล้วครับ นะครับ ชีวิตผมมันไปเรื่อยใช่ไหมไปอยู่ที่ มันเป็นโชคชะตาราศี ที่ต้องเดินทาง อยู่มหานครก็ถือว่าโอเคดีนะดี เพราะงานเป็นระบบระเบียบดี มหานครแอนด์ซาวด์งานเป็นระบบระเบียบคือเขาจะมีหัวหน้า มีช่าง มีเด็กฝึกงาน มีเสมียนมีอะไรเป็นระเบียบแล้วมีเสมียน มีเลขา มีเสมียน มีเลขาหนึ่งคนเสมียน สองคนแล้วก็สโตร์หนึ่งคนแล้วก็ธุรการอีกหนึ่งคนคือว่าตรงนั้นเป็นระบบระเบียบมีระบบระเบียบธุรการก็คือเป็นผู้ที่ไป หาอะไรต่างๆ ตรงนั้นถือว่า ระบบระเบียบดีครับ แต่ว่า คนเราความคิดมันไม่เหมือนกัน ผมมีความคิด แบบหนึ่ง เถ้าแก่เขามีความคิดแบบหนึ่งมันก็เลยไปกันไม่ได้ ผมก็ต้องโยกย้าย ไปอยู่ที่รัชดา แล้วก็ไปอยู่ที่ห้างรัชดาเปิดใหม่ เมื่อก่อนเนี่ย ตอนนี้ก็เปลี่ยนไปแล้ว แต่ทุกวันนี้ร้านนี้ยังอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้ผมก็ไม่ได้แวะไปเลยนะครับ ผมก็อยู่หลายที่ครับแถว บางกะปิก็เคยไปอยู่ สมุทรปราการก็ไปอยู่ บางแคก็เคยไปอยู่ รัชโยธินก็เคยไปอยู่ แล้วก็ไปอยู่ที่ สุขสัตย์ นะครับ ประชาชื่น ประชาราษฎร์นี่ก็ไปอยู่ นะครับ แถววง แถวที่ผมอยู่นี่ผมก็อยู่นะครับมี อยู่ผมก็เคยไปอยู่ ผมไม่เอ่ยชื่อหรอก ครับ มันอยู่ที่นี่ ถือว่า ยาวนานนะครับ อยู่ที่แถว อยู่แถวนี้ก็อยู่ที่ว่านานยาวนานนะครับ อยู่ตรงนี้20 ปี นะครับอยู่ตรงนี้ คือมันเป็น ทุกสิ่งทุกอย่างมันคือ โชคชะตาชีวิตของเราดวงชะตาชีวิตของเรานะครับ มันไม่ใช่เรื่องอื่น ผมคิดว่าเป็นเรื่องของโชคชะตา ชีวิต มันเป็นเรื่อง ของโชคชะตาชีวิตชีวิตผมเนี่ยเคยเป็นอย่างนี้ บ่อยมากคือต้อง โยกย้ายโยกย้ายอยู่บ่อยโยกย้ายบ่อยๆมันเป็นโชคชะตาราศีของเรา แต่เหตุมันมีก็มีเหตุมันต้องมีเหตุ มันต้องมีสาเหตุต้นเหตุของมันที่เราทำให้เราต้องโยกย้าย ผมโยกย้ายมา หลายครั้งแล้วก็มี หลายครั้ง ถ้ามีเวลาผมจะทำ story ชีวิตของผมขึ้นมาให้ ต้องรอเวลาก่อนนะผมทำ story ชีวิตตั้งแต่ตัวเด็กๆโตขึ้นมาทำอะไรบ้างนะครับ จะทำ story ขึ้นมาสักหน่อย ถ้ามีโอกาสนะครับ จะได้รู้ว่าชีวิตผมมันไม่ได้เกิดมาได้ ราบรื่นมันจะ ขึ้นลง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 ไปเงี้ย ไปเรื่อยๆมีขึ้นก็มีลงมีขึ้นมีลงเงี้ย ครับ มันก็มีขึ้นมีลงมีขึ้นมีลงก็โยกย้ายไปเรื่อยนะครับ แต่อยู่ตรงนี้20 ปีแล้ว แต่ตัวนี้อายุก็เยอะแล้วก็ เราต้องหา ปักหลักได้แล้วปักหลักปักฐานได้แล้ว ผมคิดว่าตรงนี้คงจะ อยู่ตรงนี้ แล้วก็ ยึดอาชีพนี้เป็นหลักแล้วล่ะครับ ยึดอาชีพเป็นหลัก จะทำอาชีพนี้ไปจน ชีวิตจะหาไม่ก็ว่าได้ ถ้า FC ยังให้ความเมตตายังให้ความ กรุณา นะครับไว้วางใจนะครับมาที่นี่มาหาผมที่นี่ ผมยินดีที่จะแก้ปัญหาเรื่องระบบแอร์รถยนต์ ให้ท่าน ได้ครับ ขอเพียงท่านพร้อมที่จะทำแค่นั้นเอง ถ้าท่านพร้อมทำผมพร้อมที่จะแก้ไขให้นะครับ หนึ่ง พร้อมทำสองมีเวลานะครับสำคัญต้องมีเวลาทำรถเนี่ยต้องมีเวลา ทำรถต้องมีเวลา ถ้าจะเอารีบๆเร็วๆเนี่ย มัน ไม่ได้นะครับไม่ได้บางทีมันต้องใช้เวลา งานแอร์เป็นงานที่ละเอียด ไม่ใช่ทำลวกๆๆๆๆไป พอไปใช้ไม่นานก็กลับมามีปัญหา ไม่ แอร์ไม่เย็นอีก แบบนั้นก็ไม่เอาผมก็ทำให้มัน ใช้ให้มันได้นานที่สุด เท่าที่จะ นานได้ ถ้าจะทำให้มันนานที่สุดให้ดีที่สุดเนี่ยก็ต้อง ว่ากันไปตาม หลักความเป็นจริง ว่าอะไรมันอะไรดีอะไรไม่ดี อายุอันนี้มันควรจะเปลี่ยนอายุตัวนี้ควรจะได้กี่ปี อายุตัวนี้ควรจะได้กี่ปีอายุนี้ควรได้กี่ปีนะครับ ถ้าตัวนี้ไม่ดีแต่ยังไม่เปลี่ยนมันก็อายุมันก็การใช้งานมันก็จะสั้นแต่ตัวนี้ไม่ดีก็ไม่เปลี่ยนมันก็ไม่ อายุการใช้งานมันก็จะสั้นทุกอย่างมีอายุการใช้งานหมดนะ ข้างหลังบนพวกคอมเพรสเซอร์แอร์ แผงคอนเดนเซอร์อีวาพวก suspension valve dryer ทุกอย่างมีอายุการใช้งานหมด เราจะทำไงให้มันอายุการใช้งานที่มันยาวขึ้นอะไรแค่นี้ นะครับ ถ้ามีปัญหาเรื่องแอร์ก็มาคุยกับผมได้ครับ ที่นี่ผมทำงาน เต็มที่ครับตรงนี้ผมทำงานด้วยตัวเองเนี่ยทำเต็มที่แน่นอน นะครับผมไม่ได้เป็นลูกจ้างใครผมทำงานด้วย ความ จริงใจ นะครับ หนึ่งปีที่ผ่านไปเนี่ยผมก็รู้สึกว่า FC ที่ ไว้วางใจผม พอสมควรนะครับ ผมก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่าน ที่ไว้วางใจผมเอารถเข้ามาให้ผมแก้ไขปัญหา เรื่องแอร์รถยนต์ให้นะครับ บางท่านเข้ามา ผมอาจจะแก้ไขให้ไม่ได้ เพราะว่า อะไร ก็อาจจะเกิดจาก ปัจจัยไม่พร้อม อะไรเงี้ย ผมก็แก้ไขให้ไม่ได้นะครับ ถ้าปัจจัยไม่พร้อม ราคานี่ผม ก็ราคา คุยกันได้ครับ มาคุยกันได้ ราคามิตรภาพคุยกันได้ มาที่นี่ราคามิตรภาพคุยกันได้ ครับ ไม่มีปัญหาสมาที่นี่มาคุย มีเงินไม่มีเงินก็มาคุยมาให้ผมเช็คตรวจเช็คดูก่อนว่าน้องทำอะไรบ้างเนี่ย มีอะไรพอที่จะช่วยเหลือกันได้ก็ช่วยเหลือกันไปนะครับ ถ้าไม่เหนือบ่ากว่าแรงนะครับ มีหลายคันที่ผม ทำไป บางคัน ก็ อาจมีเข้าเนื้อตัวเองด้วยก็มีพูดตามตรงนะครับ แต่ถ้าเป็นบ่อยๆก็ไม่ไหวนะครับ แล้วผมก็ช่วยได้เท่าที่ผมช่วยได้นะครับถ้าช่วยมากๆผม ก็ไม่ไหวเหมือนกัน ถ้าผมอยู่ได้ คุณอยู่ได้ทุกคนอยู่ได้มันก็โอเคนะครับ เนี่ยผมก็ทำไปไม่ได้หวังร่ำหวังรวยนะครับหวังไปพอได้อยู่ได้พอได้กิน มีมากทำมากมีน้อยทำน้อยนะครับ ตามกำลังของตัวเองตอนนี้ไปนี่ผมก็จะทำตามกำลังของตัวเอง นะครับ ถ้าอยู่ที่เป็นลูกจ้างเขาเนี่ยมันไม่ได้ทำตามกำลังของเขา เราไม่ได้ทำตามกำลังของเราแต่มันต้องทำตามคำสั่งของเขา เขาสั่งให้ทำเราต้องทำ วันหนึ่ง ต้องทำให้เสร็จต้องรีบทำให้เสร็จให้เสร็จแล้วเนี่ยอันนี้เสร็จไม่เสร็จก็คือ ไม่เป็นไรผมว่า ค้างคืน ได้อะไรได้เนี่ยจอดค้างคืนอะไรได้ถ้ามันใช้เวลานานๆนะครับ บางครั้งถ้าเป็นลูกจ้างเขาก็ต้องรีบเร่งรถมาเยอะๆเนี่ยมันก็ต้องรีบเร่ง ทำให้รถไล่ อันนี้คือต้องรีบทำให้รถเสร็จเร็วๆก็รีบให้รถออกรถออกครับ ยิ่งรถเข้ามาเยอะยิ่งต้องรีบทำ รีบเร่ง ทำให้เสร็จแล้วรีบให้รถ รถให้เร็วที่สุดนะครับแต่ที่นี่เราก็ทำไปเรื่อยๆเราไม่ต้องไปรีบไปเร่งนะครับทำตัวเอง อยู่ที่นี่ นะครับ โอเคครับก็คุยมานานแล้วครับคุยมาเยอะแล้ว สาเหตุต้นเหตุต่างๆมันก็เกิดจาก โชคชะตาชีวิตของ ตัวเราเองว่าเป็นโชคชะตาชีวิตของตัวผมเอง การโยกย้ายเปลี่ยน มันเป็นเรื่อง ของพรหมลิขิตฟ้าลิขิต แต่ ต้นเหตุสาเหตุมันก็ต้อง เกิด ขึ้นมา เราก็ต้องว่าไปตามความเป็นจริง นะครับ แต่คนเราเนี่ยเกิดมาควรจะ เป็นมิตรไมตรีที่ดีต่อกันนะครับ ถึงจะโกรธจะเกลียดกันยังไงก็ เป็นมิตรไมตรีที่ดีด้วยกัน ไม่ใช่มาใช้คำพูดที่รุนแรงต่อกัน ไม่ใช่ครับ ผมอายุก็ผมไม่ใช่เด็ก ผมโตแล้ว ผมมีวุฒิภาวะพอนะครับ ผมมีวุฒิภาวะพอ ในการบริหารครอบครัวในการบริหาร ต่างๆ ถ้าผมไม่มีวุฒิภาวะ ผมก็คงบริหารครอบครัวผม มาได้มาถึงที่นี่หรอกครับ ช่วงที่ผมออกงานใหม่ๆเนี่ยครับพูดอีกนิดหนึ่ง ที่ออกมางานใหม่ๆเนี่ยลูกชายก็ยังเรียนไม่จบ ลูกชายก็เรียนไม่จบ เครียดครับตอนออกมาใหม่ๆก็เครียดเครียดเหมือนกันเครียดเครียดเพราะลูกชายก็เรียนไม่จบ ก็จบก็ จะเดือนมีนา ผมออกงานมาเดือน ผมออกงานมาเมื่อเดือนกรกฎา กลางเดือนกรกฎาคมคือวันที่16แต่ลูกชายยังเรียนหนังสืออยู่ กว่าจะจบอีก6 เดือน มีนา กรกฎา สิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวา มกรามีนาโอ้ถ้าตั้ง 7-8 เดือน กว่าลูกจะจบผมต้อง เครียดแล้วต้องเครียดเราจะหาเงินมาให้ ลูกไปโรงเรียน หาเงินมาเลี้ยงครอบครัว หาเงินมาให้ค่าเช่าอะไรเงี้ยเครียดครับ เงินมีอยู่ในกระเป๋า ตอนที่ออกมามีเงินอยู่ในกระเป๋านี่ใช้ได้แค่2 เดือน ใช้ได้แค่2 เดือน ถ้า2 เดือนหาไม่มีงานงานไม่มี จบ แต่โชคดีที่ผม มีวิชาความรู้อยู่ในตัว มันอยู่ในตัวผมเนี่ยผมก็เลย ผมมีวิชาความรู้ตัวเนี่ยผมก็เลย เปิดอบรม หลักสูตรเครื่องแบบรถยนต์ให้กับลูกศิษย์รุ่นที่7นะครับ ขึ้นมา ก็ช่วงนั้นมันว่างด้วยมันว่างด้วยก็เลย เราอยู่ว่างๆเลยทำอะไรก็เฮ้อ นี่ดีกว่าเปิดอบรมให้ลูกศิษย์ดีกว่านะครับ ก็มี งานที่มาอยู่ที่ก็มีงาน มาเดือนละ 2-3 คันเดือนละ 4-5 คันอะไรประมาณนี้ครับก็ทำไปเรื่อยๆก็มี มาพอได้ค่าใช้จ่ายไปเดือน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  ทำไปก็ได้เดือนชนเดือนบางเดือนก็ ไม่พอค่าใช้จ่ายก็มาเยอะหยิบยืมเขา แล้วก็ ทนไปก็ทนมาเรื่อยๆนะครับทนมาที่นี่ เมื่อเราออกมาแล้ว เราต้องเดินหน้าแล้วผมคิดว่าผมต้องเดินหน้าแล้วผมคงไม่ถอยหลังไปไหนละ ผมจะปักหลัก บริหารงานของผมต่อไปทำงานผมต่อไปตรงนี้ นะครับ ให้มันดีขึ้นให้มัน ผมจะพัฒนาตัวเองให้มันดีขึ้น แต่ว่า ก็ค่อยเป็นค่อยไปครับ ก็ไม่รีบไม่ร้อนเท่าไหร่ก็คือ เราทำได้แค่ไหนเอาเท่านั้นเรา ไม่ไปต้องไปเวอร์อะไรอลังการ ขนาดนั้นขอค่อยเป็นค่อยไปเรื่อยๆก่อน เวลามันตกมันจะไม่เจ็บถ้าเราไปทำใหญ่ๆอะไรเงี้ย อีกอย่าง เราก็ทุนไม่เยอะนะครับทุนไม่เยอะเราค่อยเป็นไป ตามอย่างที่เห็นนี่แหละครับมาอยู่ตรงนี้ก่อน ค่อย เก็บหอมรอมริบถ้ามัน มีเราก็เก็บเอาไว้สะสมไว้นะครับ แล้วค่อยหาเงินทุนอีกทีนึง อนาคตอาจจะมีการ โยกย้ายอีกก็ได้แต่ว่าจะโยกย้ายไปไหนค่อยว่ากันทีอาจจะอนาคตนะครับอนาคต มันจะ เร็วหรือไม่เร็วจะใกล้จะไกลเนี่ยก็แล้วแต่ ทุกอย่างมันเป็นไปตามโชคชะตาราศีของเรา มันเป็นดวง ถ้าเราทำดีมันต้องได้ดีครับผมคิดว่า ถ้าเราทำดีต้องได้ดีถ้าเราทำไม่ดีมัน ไม่มีทางได้ดีหรอก เราต้องทำดีทำดีได้ดี ทำดีคิดดีทำดีมันต้องได้ดีครับ นะครับ ตอนนี้ลูกชายผมก็จบ แล้วลูกสาวผมจบแล้วลูกสาวผมจบก่อนแล้วจบตั้งแต่ ปี2 ปีแล้ว2 ปีแล้ว2 ปีก็ทำงานแล้วลูกสาวทำงานแล้วลูกชายก็ทำงานแล้วตอนนี้ก็ มีภาระค่าใช้จ่าย ภาระค่าใช้จ่ายมันก็จะลดลงหน่อยนึง มันก็ไม่ใช่ว่าไม่มีมันยังมีอยู่ภาระค่าใช้จ่ายเพราะยังมี หนี้สินอยู่ เป็นหนี้สินอันนี้ยังไม่บอกเขาก็ต้อง ชำระหนี้สินให้เขาอีก นะครับ ก็สู้ไปเรื่อยๆเราจะสู้ตรงนี้นะครับ เพราะเรายังมีภาระที่เราถึงว่าภาระ ครอบครัวมันจะเบาบางไปแล้วแต่ภาระของตัวเองยังมีอยู่ครับ นะครับ ลูกสาวก็จบปริญญาตรีนะครับ ลูกชายก็จบปวชโอเคแล้ว2 คน เอาแค่นี้พอแล้วครับ ผมก็ ส่งลูก2 คนนี้มาเนี่ยจบนี่ก็เหนื่อยแล้ว จบปริญญาตรีเนี่ยผมก็เหนื่อยแล้ว จบปวชก็เหนื่อย2 คนเหนื่อยครับส่ง2 คนนี่กว่าจะจบนี่ก็เหนื่อยนะ คนโตนี่เขาชอบเรียนเขาเรียนเก่ง เกรด 3 เกรด 4ครับคนโตก็เลยส่งให้เขาเรียนแต่คนรองนี่เกรด 2เกรด 3ไม่เคยถึงเกรด 3นาทีแต่เกรด 2เกรด 2 เกรด3มีหน่อยๆสมองไม่ค่อยดีคนเล็กก็เลยให้เขาเรียนแค่นี้พอ แต่คนโตนี่สมองดี ชอบเรียน นะครับ ก็เลยส่งให้เขาเรียนจบปริญญาตรี ผมบอกจะให้เขาเรียนต่อ ปริญญาโทไหม หรือเรียนต่อจบด็อกเตอร์อะไรก็ได้แต่พ่อจะหาเงินส่งเขาบอกว่าพอแล้วแค่นี้แล้วพ่อแค่นี้ก็พอแล้วโอเค แค่นี้ก็แค่นี้นะครับ ผมก็อยากจะส่งเสริมคนไหนที่สมองดี สมองดีผมอยากจะส่งเสริมคนโตก็สมองดีก็อยากจะส่งเสริมให้เขาเรียนจบด็อกเตอร์ แต่เขาว่าเอาแค่นี้พอ แต่คนเล็กกับสมองไม่ค่อยดี แต่ก็พอใช้ได้อยู่นะครับ โอเคนี่คงจบเพียงนี้นะครับสวัสดีครับ ขอบคุณทุกการรับชม ทุกการติดตาม ขอบคุณครับสวัสดีครับ